สำหรับผู้ที่ป่วยด้วยโรคที่รักษาไม่หาย อาตมาก็ขอแนะนำเคล็ดลับวิธีทำใจดังต่อไปนี้ 1. บอกตัวเองว่าความป่วยเป็นธรรมดา ทุกคนที่เกิดขึ้นมาล้วนมีโอกาสป่วยด้วยกันทั้งนั้น 2. ป่วยกายให้หมอรักษา แต่ป่วยใจเราต้องรักษาเอง 3. อย่าปล่อยให้ความป่วยกาย กลายเป็นความป่วยทางใจ แล้วก็ประการที่ 4 ควรจะมองโลกในแง่ดี ด้วยการบอกตัวเองว่า รู้จักเปลี่ยนเคราะห์ให้เป็นโชค เปลี่ยนโรคให้เป็นครู ทุกครั้งที่ความป่วยเกิดขึ้นมา ควรถือเป็นเวลาในการปฏิบัติธรรม
สติบวกเหตุผลเท่ากับภูมิคุ้มกันโดยกอรมน.